สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการแข่งกลองหลวงนะครับ ของจังหวัดลำพูน มาดูกันว่ามีเจ้าไหนเสียงยังไงบ้าง ผู้เฒ่าผู้แก่เขาฟังแล้วมันม่วนยังไงนะ ผมก็ไม่รู้มันม่วนยังไง เรามาฟังดูนะ
โอเค เอาละ จะผมวางท่านกรรมการควบคุมสนาม ยกธงเหลืองเรียบร้อย
นี่เป็นการ modify
ยกเดียวตัดสิน
modify ก่อนที่
ในรอบแรก กรรมการตัดสิน
ที่จะแข่งนะฮะ
จากซ้ายไปขวา
อันนี้เขาจะทำจ่า ทำจ่ากลอง
ตำบลป่าซาง อำเภอป่าซาง ลำพูน
นี่เขากำลัง modify กลองนะ สุมานะครับเนอะ
เจ้าพ่อ
เขาจะติดจ่ากลองใหม่
เดียวตัดสินให้อยู่ที่หมายเลข 1 เราไปดูความเสียงครับ
บุ้มบุ้มบุ้ม ไปมาดูด้านหลัง มาละเจ้าพ่อหางเดี่ยว ไอ้เริ่มแข่งละ
ต่อไป
ออกทุ้มๆ
ทีมงานจากวัดปากป่วยครับ ปากป่วย เขตอำเภอบ้านโฮ่ง ลำพูน เมตตาฟังทีมงานของหนึ่งปัทภี ยกเดียวตัดสินให้อยู่ที่หมายเลข 2
ป่าป่วย
เราก็มีความเสียงครับ
เข้า โอ้ อิชะ
ต่อไปฟังทีมงานจากวัดป่าแดด เขตตำบลแม่แรง ป่าซาง ลำพูน เมตตาฟังทีมงานของต้นตะวัน ยกเดียวตัดสินให้อยู่ที่หมายเลข 3 เรามาติดฟังเสียงครับ
มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย อันนี้แน่นดีเว้ย
นี่เพิ่นว่าในนามของนายกบฏอะ
ต่อไปฟังทีมงานจากวัดสมุทรหลวงครับ
อันนี้ผมให้ดูด้านหลังนะ อันนี้คือมรดกไทยนี่ผมเคยฟังนะ อันนี้คือสุดยอดเหมือนกันนะ มรดกไทยนะ
สปล. สมุทรหลวง
อันนี้เด่นล้านนา ป่า
ยกเดียวตัดสินให้อยู่ที่หมายเลข 4
ป่าซาง บ้านหนองน่อง เด่นสยาม อันเนี้ยศิลป์ไทยเนี่ยเคยได้รางวัลแล้วเนี่ย อันเนี้ยผมเคยดูอยู่ ศิลป์ไทยนี่คือได้รางวัลน่ะ ทีมงานศิลป์ไทยนี่ผมเคยเป็น FC เขานะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างด้านหลังเขา modify อ๋อ นี่ครับกำลัง modify อันนี้ศิลป์ไทยนี่แข่งไปแล้วยังพี่ อ๋อ เหมือนว่าเขาแล้วจะได้รางวัล แม่นก่อ อ๋อ นี่ฮะ เนี่ย ศิลป์ไทยเนี่ยผมเคยได้ยิน รัวแล้ว
โอเค
ศิลป์ไทยนี่ลำดับตี้เต้าใดพี่ รอบ 5 บ่าเดี่ยวนี้รอบตี้หยังละ 3 อ๋อ เดี๋ยวเราดูศิลป์ไทยนะ มันจะไม่เหมือนชาวบ้านเขา ศิลป์ไทยเนี่ย ไปดูโน่น ก็ให้ดูนะครับ ตัวเต็งที่ผมเคยดูนะ จะมีนี่ฮะ เพชรล้านนา
อดีตสยามพวก
เพชรล้านนา แล้วก็ศิลป์ไทย เห็นไหม เห็นศิลป์ไทยไหม เขียวๆ ศิลป์ไทย แล้วก็มีสปุงน้อย สามอันเนี้ย เคยได้รางวัลด้วยกันละนะครับ ไม่รู้ว่าตอนเนี้ยเขามีการ modify อะไรเพิ่มเติมไหม แล้วก็เขาจะได้อีกไหม โอ้โห เด่นสยามโป้งๆ เลยเว้ย โอ้ ศิลปะไทยมาแล้วฮะ
เดี๋ยวเรียบร้อย ต่อจากนี้ไปสู่การแข่งขันครับ สู่การแข่งขันยก
เริ่มต้นแข่งขันแล้ว
ของชุดที่ 5 ในรอบแรก ศิลปะไทย เด่นสยาม และทีมงานของ
ใหญ่ไหม มีลิเวอร์พูลด้วยนะ
กรรมการตัดสินทั้งห้าท่านพร้อม
เอาละ
จากซ้ายไปขวา ฟังทีมงานจังหวัดป่าเหียงทองงามครับ
ศิลป์ไทยมานะ
ตำบลแม่แรง ป่าซาง ลำพูน เมตตาฟังทีมงานของศิลปะไทย ยกเดียวตัดสินนั้นอยู่ที่หมายเลข 1 พร้อมมาติดฟังเสียงครับ ต่อไปฟังทีมงานจังหวัดป่าเหียงทองงาม ตำบลแม่แรง ป่าซาง ลำพูน เหมือนกัน ฟังทีมงานของเด่นสยาม ยกเดียวตัดสินนั้นอยู่ที่หมายเลข 2 พร้อมมาติดฟังเสียงครับ
มือตีคนเดียวกันเลยฮะตอนนี้ <laughs> โอ้โห นี่ อันนี้ฮาว่ะ
ต่อไป
ใกล้เคียงกันว่ะ
จากวัดน้ำดิบครับ
ถือว่าใกล้เคียงกันเลยนะ
น้ำดิบ ป่าซาง ละปูน เมตตาฟังทีมงานของเด่นล้านนา ยกเดียวตัดสินและอยู่ที่หมายเลข 3 รอมาติดฟังเสียงครับ
โอ้ มือกลองคนเดียวกันอีกแล้วฮะ
น้ำใส่เหล้าเราไปเมาอะไรนะ แปลกอะไรงึดเลยเนี่ย เอาละ
รอดูการตัดสินฮะ
แรกยกเดียวตัดสิน ฟังผ่านไปเรียบร้อย ซ้ายขวา
รัว รัว
ลุย
รัวครับ รอบรัว รัว เข้าใจไหมเตอร์ เข้าใจไหม รัวนี่รอบรัว
คะแนน เอาตัวแทนทำการจับฉลากก่อนนะครับ
สุดยอด สุดยอด
ศิลปะไทยเด่นสยาม เด่นล้านนา ตัวแทนทำการจับฉลากนะพ่อเด้อ
ถามว่ารางวัลในการแข่งเนี่ยมันมีมูลค่าเยอะไหมนะครับ มันได้ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันได้คุณค่าทางจิตใจ การลงทุนอ่ะมันมากกว่านะครับ มากกว่ารางวัลที่จะได้นะครับ ถ้าเอาจริงเอาจังนี่มันแทบไม่เหลืออะไรเลยนะฮะ สำหรับรางวัลการแข่งขัน แต่ทุกคนทุกสำนักนี่จริงจังมากเลยนะครับ มีสปอนเซอร์ มีทั้งบุคลากรเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เอาละ ยกเดียวตัดสิน ฟังผ่านไปเรียบร้อยขึ้นนะครับ ซ้ายขวาขึ้นวงใน ลุย
อันนี้คือเต็นท์กรรมการ นี่ เต็นท์กรรมการจะดู โอ้โห ดูกรรมการดิ
โอเค เอาตัวแทนเชิญครับ ก็จะหลักคนเด้อ มรดกไทย
ไป เราจะกลับแล้ว มันร้อนเกิน มาดูนะว่าวิถีชีวิตนะครับ
ต่อจากชุดนี้สู่ชุดที่ 7 นะครับ
มีตุ๊เจ้าด้วยนะครับ
ชุดที่ 7 ชุดสุดท้ายในรอบแรก ร้องภาษาอุบัติเหตุเพชรล้านนาที่สอง มังกรดำ จอมทอง อยู่ที่หมายเลข 3